สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวเอกอยู่เขตอำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ พอดีขี่รถไกลเห็นดอกบัวสีม่วงแล้วครับ หลังจากผมตามหาอยู่บ้าน โอ้ ขี่รถมอไซค์หาอ้อมทงนะครับบ่เห็น แต่ว่าปกติเนี่ย ถ้าบ่ถ้าบ่ต้องการเนี่ยเห็นนะครับสิอยู่นำงานหน้างานหยังทั่วทิพย์ทั่วแดนนำห้วยนำหยังทั่วทิพย์ทั่วแดนดอกบัวสีม่วงนะครับพี่น้องเคยเห็นบ่บ่แม่นบัวแดงล่ะครับบ่แม่นบัวที่เป็นหน่วยกินเด้ จะเป็นดอกสีม่วงๆงามๆดอกผมว่ามันงามดี ก็เลยสิเอาไปประดับสระนั่นแหละครับ <laughs> ประดับบ่อปลาบ่อซีเมนต์ปลาที่ผมเอาปลามาปล่อยไว้นะครับ ก็เลยว่าสิหาพืชน้ำไปเสียบไปปักไว้ให้มันหลากหลาย เบิ่งเจริญหูเจริญตาเอาไว้เบิ่งเล่นไปซะล่ะพี่น้องนะครับเทิงป่าเทิงพืชน้ำนี่ล่ะเลยว่ามีแนวคิดนี่ล่ะอยากได้บัวสีม่วงนี่ครับมาเห็นพอดีมาเห็นนะครับเขตเขตเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดพอดีผมกะสิลงเอาเงามันตัวเนาะเต็มอยู่พี่น้องอยู่นำงานหน้าเพิ่นนี่ล่ะบัดยามหาบ่เห็นยามบ่ตั้งใจหานี่เห็นดีดีปะเดี๋ยวผมสิเปลี่ยนชุดก่อนเสื้อผ้าอยู่ไสเนาะเสื้อผ้าเกงขาสั้นมีบ่เนาะแต่รองเท้าแตะมีอยู่เออดับรถได้ละอุ้ยดับไปรองเท้าแตะอยู่หลังรถแต่ว่าเสื้อผ้านี่จังไดบุนี่เต็มอยู่พี่น้องดอกสีม่วงสิเอาเป็นกอไปเลยล่ะเอาเป็นกอใส่ถังไปเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงพี่น้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนอู้นครับเต็มเลยทั้งดอกทั้งใบสลัดดอกมันนี่นะครับสีม่วงๆไปลงเก็บกันครับไปทางไหนดีไปตะเลิกแถะทางนี้เดี๋ยวไปทางบนก่อนครับเขาเจ้าคือบ่เฮ็ดนาเนาะปล่อยเป็นนาเหืออยู่ทางข้างเขางามๆเลยพี่น้องมันมีฮอดปลาบ่นี่ครับแต่ว่าคือกอใหญ่แท้กอนี้เดี๋ยวไปอีกก่อนมันเป็นตาเลิกแท้ หากอน้อยๆมัน เอ้า โอ้ยกำลังเป็นดอก น้อยๆขึ้นมาก็มีครับ หากอน้อยๆงามๆดีกว่า เอาที่มีดอกนำดีกว่า นี่อยู่ตื้นๆเลย อันนี้ใบมันสวย ยังเลาะไปอีกก่อน เลิกบ่เนาะ เคียงงามขากับบ่ไหวเลยกางเกงเปียก โอ้ตัวนี้ใบงามๆแต่ว่า บ่มีดอก เพี้ยเข้ามาทางในแฮ่งหลายครับ แต่ว่าบ่ค่อยเป็นดอกทางนี้บ่ถูกแดดบ่ ฮ้วย สระก็มี กอเขาคือจั่งมันสิบ่ลึกนี่ล่ะเบิ่งกอเขานะครับ ทางนี้บ่ค่อยมีดอก มีอยู่ต้นนี้ อืมกอนี้ใกล้ๆนี่แหละ ผมอยากมันเลิกโอ้ยเลิกอีหลี โอ้ยเหี้ยงามขาพี่น้อง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อุ้ยบักลึก <laughs> ว่าบ่ลึก ทางกลางสิบ่ปะโถบ่ เอาเบิ่ง อื้อมันเป็นเงาจั่งใด มือแลดีขนาดนี้พี่น้อง กับบัวนี่ โอ้ขึ้นมาแล้วครับ อุ้ยดอกตบปัดแป๊ดแซวเลยเอาเอาเอาก่อนเดียว ได้แล้ว หนึ่งกอ ฟับ โอ้แต่ว่าเป็นตาหกรถอะ ดอกมันหลาย โอ้ ทางไหนอีกบัดนี้ ทางหน้าพุ่นบ่เหรอ มีแต่ดอกหลายแน่ โอ้เด็ดใบออกบ่หึ คือยาวแท้ เอาแต่ใบน้อยบ่ ไปไป เอาทางหน้าก่อน ก่อขาผากขึ้นดีๆก่อน <laughs> เปียกแล้วขาหนึ่ง อย่าว่ามีหอยคันเด้อเว้ย อู้ ก่อนนี้ก็ เป็นดอกมัน มันสิได้บาน ไวๆงามๆไวๆ อุ้ยงามขา อู้เพียงงามขา <laughs> โอ้ย มับโอ้ มาแล้วถ้าเบิ่งมือสิแหล่เด้อบัดนี้เล็บนี่อุ้ยงามขนาดนี้พี่น้อง กับบัวนี่ อึ๊บ เล็บนี่ดำปื้อเลยแหละ โอ้หลายดอกอยู่ตัวนี้ แป๊บเดียวก็บานแล้ว พี่ สองกอแล้วไปไปต่อ กอนี่เป็นได กอทางนี้เด้ ลึกบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ โอ้ยอย่าว่ามีบ่หอยคันเด้อ เจ๋งเลยเด้อนี่ขานี่ถ้ามีบ่หอยคันอู้มันเป็นตา ลึกเว้ยมันยาวๆ ไปเซอร์เวย์เบิ่งทางนั้นก่อนครับพี่น้อง ไปลงนี่ละ โอ้คือเป็นคันๆเนาะบัดนี้ <laughs> อย่าว่าเด้อ นี่ กลุ่มนี้มี แบบดอกๆโผล่ขึ้นมาหลายอยู่ แต่ว่าอย่าลึก อุ้ยปลาลูกคอก อ๋อเจอปลาลูกคอกอีกแล้วยะ อยู่ใต้ใบบัว บ่ลึกเฮ้ย ทางนี้พอได้ ทางนี้บ่ลึกโอ้ยตะไคร่ลงทางนี้แต่ที่แรกว่ามันคันนะมันมีปิงบ่ นี่ ใบน้อยๆแน่ๆแซวเลย เอาละ ก่อนนี้ก่อน อืม ปาดเอาเดี๋ยวก่อนละพี่น้อง มันก่อใหญ่ลกยาก โอ้ยลกยากก่อใหญ่ เดี๋ยวเด้อ ใส่สองมือกันนะพี่น้อง เรียบร้อยครับ ได้อีกสามก่อ อุ้ยอันสายหน่อยๆมันกำลังเกิดกระเซวแล้วครับ แก้วพักได้หมดแล้วนี่เนาะ นี่สาหร่ายมากครับ เอาออกคือสิบ่แล้วดอก <laughs> มื้อนี้ ใส่คุไปเอาออกอยู่เฮือนแล้วกันว่าซั่นก็เอาลงบ่อปลาเบิดเลย มันเป็นหินแห่ เพิ่นเลยบ่เฮ็ดนา ซัมพ่อว่าอยู่โอ้ย ขึ้นไปใส่ข้างบนดอก สามเงาอุ้ยไปเมียกัน เต็มบ่อ เพิ่งบ่ได้หาเงา นะครับ เพิ่งจะใช้หน่อยๆมันจะ เป็นพักเลยเลยเดี๋ยวนี้ เอาเดี๋ยวผมจัดระเบียบดีๆก่อน โอ้ เอาเมื่อจากไหนนอกไปเลยเนาะ <laughs> โอ้ยเป็นแต่ลำบากแต่ เอาจังไปทำความสะอาดเอาอยู่เฮียน มีบาดนี่ จะไป ลื้อออกทำความสะอาดเอาอยู่เฮียนมันหายากหลายพี่น้องเอ้ย เอามันจังซี่ล่ะ ไปเดี๋ยวมันสิ คำน้ำจะย่อยเดี๋ยวไปล้างมือล้างแขนล้างขาก่อนครับจะข้าวก่อน พุดล้างพุ่นละ น้ำใสเนี่ย โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกๆท่านครับสวัสดีครับผม